สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีรับสู่ช่องทีค่อยบอกเจ้า FC ครับ ล่าสุดนะ FC ครับ ตั้งแต่น้าแป้งออกมาโชว์แมคโคร วันนี้โล้นไม่เห็นห้าวเป้งเลยครับ FC ครับ โล้นไม่เห็นห้าวเป้งเลยครับ FC ครับ โล้นไม่ห้าวเป้งเลยนะวันนี้ แปลกไหมครับ ปกติโล้นจะต้องห้าวเป้งนะครับ แต่วันนี้โล้นไม่ห้าวเป้งเลย นะ FC มันเกิดอะไรขึ้นครับ ประกาศตามหาคนหายครับ โล้น กลับบ้านได้แล้ว เจอแมคโครแล้ว เจอผู้ทำความผิดแล้ว ไปดูคลิปแป้งเมื่อคืนนะ โล้นเข้าไปดูเมื่อคืนนี้คลิปแป้งเมื่อคืนนี้ โล้นจะเห็นผู้ทำความผิด โล้นจะเห็นแมคโคร แบบนี้โล้นว่าไอ้โล้นมึงคิดว่ามันบุกรุกไหม ฮะ แบบนี้บุกรุกไหม ฮะโล้น โล้นตอบหน่อยสิ แบบนี้บุกรุกไหม นะครับ แบบนี้บุกรุกหรือเปล่า โล้น โล้นลองคิดพิจารณาดู นะ โล้นลองคิดพิจารณาดูนะ ว่ามันบุกรุกไหม ว่ามันนู่นนี่นั่นไหม โล้นลองคิดไตร่ตรองให้ดีๆนะครับ ไม่ต้องเครียดโล้น ก่อนที่มึงจะไปร้องเรียนที่ของไหลอะ เอาเรื่องแมคโครก่อนไหม เอาเรื่องแมคโครก่อนไหม ก่อนที่จะไปที่ของไหลอะ ก่อนที่จะไปร้องเรียนพ่อแม่เขาอะ มึงเอาเรื่องแมคโครก่อน นะ เอาไงต่อเรื่องแมคโคร ตอบให้ได้ นะตอบให้ได้ นะครับ ฝากให้คิดพิจารณา ไม่ต้องเครียดนะค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆแก้ปัญหา ปัญหาทุกอย่างมีทางออก นะ ปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอ เพราะฉะนั้นที่ครับวันนี้ครับเมื่อคืนที่การที่แป้งออกมาเปิดแมคโครนั้นทำให้โล้นนะครับหงายเงิบครับ นะครับทำให้โล้นรู้สึกว่าโล้น น่าเสีย นะครับน่าเสีย โล้นน่าเสียเลยครับเจอเหตุการณ์นี้ไปใครมันก็ไม่น่าเสียสิครับผมว่าน่าเสียแน่นอน นะครับ ผมว่าน่าเสียแน่นอนครับเจอเหตุการณ์นี้เข้าไปทุกท่าน มันจะรอดยังไงอ่ะทุกคนผมถามหน่อยดิ นะครับมันรอดยาก ดูจากลักษณะแล้วมันรอดยาก นะครับ วันนี้บรรลัยแล้วบรรลัยเลยผมบอกเลยว่า โล้นบรรลัยเลย รู้เรื่องก็เบื้องล้าวเลยเจอแมคโครไปออกมาพูดเลยที่เอาไงต่อ ฮะ มึงเห็นภาพให้คนตัดหญ้า เห็นตากับยาย แต่เนี่ยมึงเห็นไหม เห็นยัง เห็นแมคโครไหม เห็นไอ้ดำยืนไหม เห็นแมคโครไหม และเห็นไอ้ดำยืนไหม เห็นหรือยัง นะ ฝากให้คิดพิจารณา นะ เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับ จะเป็นวันที่ โหลเนี่ยต้องทุกข์ใจ ทุกข์ใจเศร้าใจ นะ เป็นอย่างมาก มึงเป็นแค่นักร้องสมัครเล่น นี่จะไปร้องเรียนตากายาย มึงเอาเวลาไปดูแมคโครก่อน มึงเอาเวลาไปดูอีกคนเสื้อใส่เสื้อสีน้ำตาลก่อน นะครับ ก่อนที่มึงจะไปดูแมคโครก่อนที่มึงจะไปร้องเรียนคนอื่นนะมึงเอาเวลาไปดูอีกคนใส่เสื้อสีน้ำตาลก่อนนะ ว่า จะช่วยเหลือมันยังไง เมื่อภาพหลักฐานบุกรุก อันนั้นมันไม่ได้แค่ ปลูกนะปลูกทุเรียนนะ ไม่ได้ปลูกหวายนะ อันนั้น รถเครื่องจักรกลนะ อันนั้นไม่ได้ช่วยที่จะ ทำให้ป่ากลับมาสมบูรณ์นะ ฮะโล้น นั่นไม่ทำให้ป่ากลับมาสมบูรณ์นะรู้ยัง แบบนั้นก็เรียกว่าทำลายป่านะ โล้น นะครับ ไปไงต่อมึง มึงเอาไงต่อ มึงตอบดิมึงเอาไงต่อ นะครับแบบนั้นเขาไม่เรียกว่า ทำให้ป่ากลับมาสมบูรณ์นะที่ปลูกทุเรียนนะ มึงเห็นแมคโครไหมนะมึงเห็นแมคโครป่ะ กอไผ่กี่ต้น ถามนี่ว่ากอไผ่กี่ต้น กอไผ่กี่ต้น ที่หักไปนะต้นไม้กี่ต้น ที่ขุดออกไปอะนะ เอาไงต่อมึง นะครับ ผมมองว่านะครับนะนางดำนะครับ จำเลยของผมนะครับผมมองว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะเข้าไป บุกรุกป่าว่าเราไม่เห็นเครื่องจักรกลเราไม่เห็นอะไรนะครับนะเขาไปช่วยป่าไม้ด้วยซ้ำทำให้ป่านะครับกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง ในการปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนั่นนะครับ มึงเห็นแมคโครไหมโลน มึงเห็นรถไถไหมเนี่ย ฮะมึงเห็นรถไถไหม กูถามมึงดิมึงเห็นรถไถไหม เออมึงเห็นรถไถมึงเห็นแมคโครไหม ฝากไว้คิด พิจารณาด้วย นะ ฝากไว้คิดพิจารณาด้วย จะทำอะไร จะพูดอะไร เอาแค่มันพองาม นะอย่าเลอะเทอะ เปื้อน มันจะไปกันใหญ่ นะ ไปเลอะเทอะ เปื้อน นะมันจะไปกันใหญ่ เขาจะไม่โล้น ฝากให้โล้นคิด พิจารณานะ ว่า โล้นจะเอาไงต่อไป จะอยู่หรือจะไป หรือว่ายังไงต่อไป ตอบหน่อย จะถอยไหม เห็นแมคโครแล้วโล้นจะใจถอดไหม โล้นจะถอดใจไหม หรือว่ายังไง นะครับ ก็ฝากให้คิดพิจารณาด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับโล้นครับหายไปแล้วครับหลังจากที่เจอแมคโครเข้าไปเมื่อคืนนี้ ใครได้ครับไปประกาศตามหาโล้นด่วนนะครับ ด่วนเลยแมคโครเจอแล้วเจอแมคโครแล้ว นะครับประกาศตามหาด่วนเลยนะครับนะ ใครก็ได้เจอโล้นอะนะครับบอกหน่อยว่าแมคโครเจอแล้วนะ แมคโครอยู่นี่นะ อันนี้มันไม่ใช่ ทำให้ป่ากลับมาสมบูรณ์นะอันนี้มันทำลายป่านะ ก่อนที่จะไปร้องเรียนคนอื่นมาดูแมคโครก่อน โอเคนะ ฝากไว้คิดพิจารณา นะครับขอบคุณทุกคนครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านครับ ขอ ลงคลิปไว้เพียงนี้เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปอีสานเลยทีครับนะอาจจะเจอคลิปบนรถก็ได้นะครับนะเดี๋ยวพาลูกๆไปซื้อขนมตุนไว้ก่อน นะครับ